สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าเจ็ดแปด อีกหนึ่งครั้ง นี่ของเรา วันนี้เราก็เขามียังไลฟ์วันนี้เรา วันนี้เราก็อยู่ที่ เนี่ยร้านค้ารีหาของทองบ่มีหรอก นี่ที่เราซื้อไป ของข้างก็จะซื้อปกติแหละนี่นี่เรือนี้เหลือแพ็คหนึ่ง เหลือหนึ่งแพ็คจัดไป มีอยู่ยี่สิบห้าตัวละเราจะไปเอาเขาสิเอาไปให้ไอ้นั่น เอาไปให้เกลวิน อาวุธสามดาว สุดหล่อที่ คิงคือว่าใช่ว่าใช่กะสิเอาให้คิงตอนรีเทิร์น ตัวใจก็อยากได้คิงอยู่คิง เราอยู่อันดับที่สิบสองของเซิร์ฟจากห้าสิบกว่าๆเพราะว่ามื้อนี้เวลเจ็ดสิบห้า ซุ่มใดซุ่มกะเล่กะลาดไอ้หยังก็ เห็นไหมหยังก็ว่าซุ่มไอ้ซุ่มกะเล่กะลาดเวล เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสามนี่มาขึ้นนะ ท็อปเซิร์ฟนี่ก็โพดแหละ นี่ ของข่อยก็เป็นแต่วันนี้ทีมนี่ สมัยแมน <laughs> สมัยแมนในข้อบัวรอดข่อยพังเลย นี่แท็กพลันยู คุณแท็ก พลังสองล้านเจ็ดของข่อยสองล้านหก เดี๋ยวเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าคือกันเลยเทบานทรายนี่เจ็ดสิบสองบ่นี่ เทบานทราย เกินไปแล้วอยู่เจ็ดสิบสอง พลังสองล้านห้า <laughs> ไปอัพใส่เนี่ยวะ ก็สิตำนาน ตำนานหัวจิ๋วของข่อย บ่มีหยังหลายแล้วมื้อนี้ บัวรอดนี่ก็ข้าม คอสำคัญกว่าแล้วไง <laughs> ซี ไอ ดี ข่อยสิมาซีบัวรอดข่อยก็หากออกขนาดเด้ อันนี้ก็สิเอาอีกอันนี้ ซีบัวรอดก็หากออกขนาดนี้ข่อย บ่ไหวข่อยขี้คร้านเนาะ นี่ข่อยเล่นแต่ข้อบัวรอดข้อบัวรอดเป็นหยังข่อยก็บ่เล่นแล้ว ปีหน้าก็ข้อใหม่มาล่ะอดทนเอาฮอดปีหน้าก็ได้ตัว คอไม่สนนี่ นี่แหละคอต่อไปคือทะเลลึกกับปูบอม ตอนนี้กำลังซื้อทะเลลึกอยู่ ปูบอมนี่ก็ย่านบ่ได้อยู่ปูบอม คิดว่า คิดว่าเด้ย่านบ่ได้อยู่ปูบอม มาเอา มาสิอันนี้ เนี่ยก็แลบวิจัยเนาะทุกอย่างซุมื้อนี้เราก็ บ่ได้หยังแล้ว ตอนนี้พอได้ผ่านแลบวิจัยชั้นที่สิบสองอยู่ <laughs> คร้านเล่น ซุยริวของเราสามดาวเรียบร้อยแล้ว สี่ดาวนี่หาของยากขนาดนี้ของ ดาเมจไล่โจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็อันนี้ก็ แทงทะลุบ่นี่ ฉีกขาดนี่ ดาเมจภายในเนาะ คิดว่าเดะคิดว่าสิดีสำหรับซุยริวอยู่เพราะเป็นเป็นกระดูกหักหั้นนะ คิดว่า ก็ บ่มีหยังหลายของเรานี่เป็นดาเมจภายในนี่ แล้วก็ มื้อนี้เวลเจ็ดสิบห้าเนาะไอ้ของเราก็สิ อัปให้นี่ นี่เวลเจ็ดสิบห้าได้ มื้อนี้หอไอ้มีก็หอคอย ศึกดวลเกียรติยศบ่มื้อนี้ เดี๋ยวตอนเที่ยงพู้นล่ะค่อยสิเล่น มื้อนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน ตอนนี้มันเล่นบ่ได้แต่ว่าข้อยลงไปนั้นแล้ว ข้อยลงอันนั้นไปแล้ว ลงไอ้ธรรมดาไปแล้ว ลงตอนคัดเลือกหั้นนะ ของทองก็ มันได้มีของดีอยู่ อันนี้ก็ของเกลือๆ นี่โซนิกโบนัสต่อสู้ พู้นนะมีแต่ของเบิ่งเอาโลดของก็ดิ ตามสภาพ สมายแมนอย่าตูมเข้าไป โบนัส เอช พี ชูป้องกันไอ้ลดป้องกัน หมดของ เอาอันนี้มีให้ซื้อมีให้ใส่อีกโจมตีคริติคอล ชูเข้าไป สองหกเจ็ดละ อันดับบ่ขยับดอก <laughs> อันนั้นอันดับที่สิบเอ็ดเจ้าสองล้านเจ็ดพู้นเนาะ ข้อยก็สองล้านหกหนึ่ง บ่มีหยัง ของ คนต้านทานชู ไอ้เฮาก็สิมีประมาณนี้ละของเฮา ของทองข้อยหลายอยู่เดะแต่ว่ามื้อวานนี่ก็ได้มาสองอันเกลือ ป้องกันล้วน <laughs> โอ้ยเฮาซั้นน่ะพลังเด้งแล้วคันได้ของดีๆนี่ฮ้วย สีทองขึ้นมาโจมตีเปอร์เซ็นต์อีกสองอันนี่ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ไปจั่งซั้นอันนี้เงียบกริบป้องกันป้องกันเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ป้องกันโจมตีป้องกัน เอช พี ไปละของข้อย มาบัดนี้ถึงซีรีส์ แต่ว่าทันได้จัดตัวอยู่นะเดี๋ยวหม้องใดที่ข้อยว่า มาดูศึกดวลกันก่อนนี่ <laughs> ซุยริวข่อยพลัง เก้าพันเอ้ยก็พันเก้ากว่าๆเนาะ นี่แหละของข้อยก็สิประมาณนี้แหละอยู่ฝั่งปีศาจเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ เขารอบฮอดเขาฮอดรอบใดหั้นนะ ของข้อย มาบาดนี้ ใครคือผู้ที่จะโชคดี จานละ หนึ่งล้านสองแสน ตัวบดได้ข่อย งูเขียวงูกิงกอง <laughs> งูกิงกอง ทีมข่อยต้องเอานั้นใส่นี่ เอาไอ้อันนั้นใส่ก็เอาไอ้มังสวิรัติใส่แทน ใส่แทนไอ้สมายแมน อันนี้บ่ได้ใส่นี่คือดันทีมดันพลังอยู่บ่ได้จัดทีมในมื้อนี้ไป ชูปะอสรพิษจู่โจมชุบชิวงูกิงกอง <laughs> งูกิงกองสตันซุยเลี้ยวข่อยโอ้ย มาดู ขอสตันคือแน่งูกิงกองมาแล้วชุบชิวไปอ่ะบาทนี้ชุบสับหน้าไปเรื่อยๆกาโร่ปล่อยหมัด ชุชุชุตูมหาแสนแปดแห้งอยู่เด้พูดถึงพลังล้านสองไปซับหน้าไปแสนเอ็ดเออแสนสี่มากาโร่ปล่อยหมัด แต่ว่าพูดถึงอันนี้ก็งูกิงกองข่อยตัวเดียวนี่ก็พอแห้งแล้ว <laughs> งูกิงกองข่อยแล่นกายแค่เดียว ตายสองตายสามเนาะสามมาแล้วคืนมาฝังสีเงา ตายเกิดนี่แหละชูเข้าไปขั้นพาร์ทสองมันได้เกิดสองเทือเลยโอ้ใช่นี่ยังก็ไอถือปุ่มตอนอัดไปชับหน้าชับหน้าไปแล้วเอ้างูกินกองไปแล้วนี่ฟุบชิวฟุบฟูมหกแสนห้าเมื่อมาหมัดมังกรเฮือนภาเหยียบหน้าไปตุ้มไปแล้วมาเรียบร้อย หมัดมังกรเฮือนภาเราอ่ะยังนี่นี่แล้วอ่ะตบผมบอกคลิปหน่อยอันแหละไปเฮาตัวเบิดมานี่ตบหมดไม่สนลูกใครไอ้เฮ้ยตัวดีเด้ในข้อโบรอดหมานี่ใส่ได้เลย ข้อโบรอดมันจะเพิ่มเลือดให้ตัวแถวหน้าชุชูคันเลือดเขียวเฮาสองหลอดมันก็สิสิเพิ่มหลายข้อบ่ลข้อโบรอดมันก็สิเต็มยี่สิบหลอดเร็ว ไปไปแฟตทะลวงชูตูมเข้าไปโอ้หาแสนชูสับหน้าไป ตีธรรมดาบ่ขี้เรียบร้อยสุดเดียวข่อยบ่ได้บินเลย <laughs> ถือถือบล็อกลูกไฟไปสองลูกตายแล้วบัดนี้ ตีตีไปติดโล่ซับหน้าไปอีกกาโลซับหน้าไปอีกชูติดขี้บาดนี้แขนคนอุลมอนไปจึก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 สตันบ่ไปสตันไปมาบาดนี้บาดที่นี่ไปโซนิกฟังสีเงาพี่ดำพี่ดำยางยืดพี่ดำปื้อ ซับหน้าไป ชูซับหน้าไปอีก มาบาทนี้ แปดทะลวงขอมือหน่อย ตูมเข้าไป มาซับหน้าไปอีก มานี่งูเขียวนี่ อสรพิษจู่โจม ชุบชูอุ้ยล้านหก <laughs> ก็แห้งโพด มา ปิดฉากหมัดมังกรเหินนภา เหยียบหน้าไปสามล้านสาม เหยียบไปอีกเจ็ดล้าน <laughs> พลังก็พลังโจมตีแสนเก้าเลยนะ มานี่ละ ถ้าบัวรอดบ่ วี ซี บี ให้เอา เดือนห้าตอนคุยกัน ไปเอา วี ซี บี ใช่ไหม ตบตบตลอดแล้วค่อยนี่ <laughs> นะเขาเปิดก่อนเลยโอ้ว่าไงเขาเปิดก่อนโซนิกสับหน้าไป มา โซนิกฝังสีเงาชู ตูมหลานสามโอ้โห มาแห้งแถวนะ หมัดมังกรเหินนภาโอ้ยเหยียบเธอเดียวล้าน สี่ล้านเก้า เหยียบไปอีกแปดล้าน <laughs> หาย คำสั้นๆหายคำเดียว ไปละ เอฟ ซี นี่ละ เอฟ ซี โบ <laughs> น้องกบหน่อย มาโอ้เขาเปิดก่อนเลย ชูสับหน้าไป มา เอาโอ้เขาสับเปิดก่อนคอยซับขึ้น ชูเข้าไปคอยเอาของของคอยบ่มีมังสวิรัติเนาะโอ้แพ้ซะเนาะ มาหมัดมังกรเหินนภาเหยียบหน้ามา ตูมสามล้าน เหยียบไปอีกเจ็ดล้านเหยียบมาอีกสามล้านสามโอ้โหบ่ตาย หมัดสวยเร็วของพี่น้องดูของพี่ของจริง ตูมหกล้านเจ็ด เหยียบไปอีกล้านแปดเหยียบไปอีกสิบสี่ล้าน อื้อหือ สะบันแขนมาชุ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 ตูม นิ้วมาบอกมา เหยียบมาด้วยหัน หมัดมังกรเหินนภาเหยียบ ตูม <laughs> ว่าตีกระดูกหัก หวานเจี๊ยบกว่านี้มาหมัดมังกรเหินนภา เหยียบหน้ามานะเหยียบไปอีก เหยียบไปอีกเรียบร้อยนอนคู่ โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้อย่าห้าวกับพี่ไอ้น้อง